บัดนี้เป็นครั้งที่34ตรงกับวันที่13ธันวาคม68ข้าพเจ้าในกับพลวจันต์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแด่องค์พระคัมภีร์เทวราเจ้าองค์หลวงปู่สํมเ็จรุนหลวงปู่ดุนบุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งคุบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทียบเทว,วดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุมโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสูอัตลาคชันถุเทวตาสัตถมังมุนิราชาสุนันตุสักขโมกทังสาเคดามีเถรุเปคิลิสีขลตเตจันทลิเควมานีทีเปรัตเถจคาเมเดลูกวนคหาเนเคหาวตุมีเกเตภุมมาจันตุเทวชาละถารวิสเมยันขคันทับปานาคาติฐานตาสันติเกยังมุนิวาลวาจนนางซาตโวเมสุนันตุ ธรรมะสวนาคาโลยัมมัทันตาธรรมะสวนาคาโลยัมมัทันตาธรรมะสวนาคาโลยัมมัทันตาบทสวดนมกการรจิตทิคาถาณโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิมีสานังอัญยังพุทโธมีสานังวัลังเอเตนะสัจวัตเชนะโสทิมอนตุสัพทานัตถิมีสานังอัญยังธรรมโมมีสานังวัลังเอเตนะสัจจวัตเจนะโสติมวอนตุสัพปทานัตถิมีสานังอันยังสังโฆมีสานังวัลังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสทิมอนตุสัพปทาบทสวดมหาการุณิกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิกนัโตทายะสัพพปานินางปุเรนตวาปาลมีสภาปตโตสัมบูรณมุตตมังเอเตนะสัจจวัชชนะมาหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิกนัโตหิตายะสัพพปานินางปุเรนตวาปาลมีสภาปตโตสัมบูรณมุตตมังเอเตนะสัจจวัชชนะมาหนตุสัพพุปัตถวามหาการุณิกนัโตสุขายะสัพพปานินางปุเรนตวาปาลมีสภาปตโตสัมบูรณมุตตมังเอเตนะสัจจวัชชนะมาหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมายังพระขวาสัจเจสุวิหารติกปีรวัตตุสมิงมหาวเนมหาธาพีกุสังเขนัสติงปัญจมาเตหิพีกุสเดหิสัพเพหิวะอรันเตหิตะสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเีปุเยนาสันิปิตาโหติขวันตังตัสนายัตพีกุสังกันจั อัตะโคจตุนนางถุธาวาสกาอิการังเทวนาเอตตะโธศียังโคภะควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวันมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุเตหิสัพเพหิวะอรันเตหิทัสหิจโลวกาธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปิตาโหนติภะกันตังทัสนายาภิกขุสังคันจายัญนุนามยมปิเยนะภะควาเตนุปสังกมายามาปุปสังกมิตถาวะภะควาโตสันติเกปะเกยขาทาภาษายามาติ อัตโขตาเทวตาสยะท้าปีนามะพระวาปุระโสสมะจิตังวาปะหังวาษารยะปะสาติตังวาปะหังสัมมิชยะเอวะมีวัตถาวาเสสุเทเวสุอันตริยิตาปะเกวตโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาปะเกวตวัตถังอภิวาติตะวาเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังติตาโคเอกาเทวตาปะเกวตโตสันติเกอีมังคัลังอภาสิมหาสมัยโยปวานัสัมินเทวะกายาสมัยฆาตาอาคตตมห์อีมังธรรมสมัยังทายิกาเยวะปราจิตสังกันติอัตโขปราเทวตา ဘဂဝါသောဇန္ဒိကေမန်ကတန်ဖာစီသဇလံပီကဝေါသမာထာန်ဆိုจิตတဟတနို우จุ마ကံစုສາ라တီวาနေဒ္ဌာနိက හෙ တဝါဣန္ဒရိယာနီလကန္တီပန္တိတာစီ อัตโกปลาเทวตาปะกวัโตสนิเกหิมังคาทังอภัสริเกเทวาขีรังเกตวาปะลีรังอินทดขีรังอุหัจจมามีชาเตจัลันติสุทาวิมาลาจะขุมมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโกปลาเทวตาปะกวัโตสนิเกย์มังคาทังอภัสริเกเกจิปุตังสะรังกาตาเสนะเตขมิสันติอภายยะปุมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปะลิปูเรนสันติติอัตโกปะเกิดวิตโต อามันเตสิเยปุเยนภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปิฏาหโนติกทากตังศาสนายะภิกุจังคันจะเยปิเตปิกเวอเฮสุหันติธรรมทานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันทานังเอตัปละมาเยวะเทวตาสานิปิฏฐะเฮสุสงสยะทาปิไมหังเอตัละหิเยปิเตปิกเวปะวิสันติอนาคาธรรมทานังอรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันทานัง เอตัปปะละมาเยวะเทวดาสนิปิตาภวิสันติสยาถาติไมหังเอตัะและหิอจิกิสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกามณัสิโลถะภาสิสาเมติเอวัมปันเตติโคเตติกุปปกโตปจจสุสมะคะวะเอตัาวโรจัก สีโลกะปมนุกัสสามิยัตถภูมิมาตทัสสิตาเยสีตาสิริคขภะรังปิฏฐตาสัมมาหิตา ผู้ทเสียหาวะสันลีนาโลมะหังสาธิสามพุโนโอธาตมะนัสษาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลาปิโยปัญญสสตยตตวาวะเนกะปีละวัฒเวตโตอมันตยีสัทธาสาวะเกสาสันเนละเทเทวกายาภิกันดาเทวิชานาถภิกขะวะเทเจตัถปะมะกะุสตวะพุทธศาสสาสนังเตสัมบาตุระหูยานะอัคนุสานัทสสนนังอเิเกสัตมะ ทักุงสหาสสังอัฏสัตตลินสตังเอเกสสถานานาอัตมนุสาณมาทัศสูงอเปเกนันตะมาทากุงทิศาสัพาพุทธาหงท่านจารย์สพังอภิญญายะว่าะกิตวานะจากกุมารตัวมันติยสัาสาวเกสสาสเนลเทเทวกายาพิกันตาเทวิชานาถัพพิขาวโยวังกิจยิสซามิขิราหินุปุปปัสโซสตัสหสาวะยาคาภุมมากับเพีรวัฏทวายที่มันโตชุติมันโตนะมันโตยศสีโน โมทัมนาภิกษมูมีคู่นางสมิติงว่านางชัดสหัสาเฮมาวะตายะคานานาตะวานิโนที่มันโตชุติมันโตนาวันโตยศกิโนโมทัมนาภิกษมูมีคู่นางสมิติงว่านาง สตารคิรัติสหัสยาคานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนะวันโตยสัสสีโนโมทามนาพิกามุมิคูนังสมิติงวะนางอิเจเตียโสละสสหัสยาคานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานะวันโตยสัสสีโนโมทามนาพิกามุมิคูนังสมิติงวะนางเนสามิตาปัญญัตสตายาคายาคานานตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวานะวันโตยสัสสีโนโมทามนาพิกามุมิคูนังสมิติงวะนางปุมิโรราชกะฮิโกเบปุณณสานิเบสะนังพีวานางจตตะสหัส ทั้งยาขานังปะยิลุปาสัตถีภูมิโยโรลายชาขะหิโกโสปากัสสมิติงวะนังปุริมานจติสังราชาทัตตะลาโถปัสสะสัตติขันทธปานังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุทธปิฏฐาสะปะหาโวินธนามาปะหาพัทไทยที่มันตัวชุดนี้มันตัววันนั้วันตัวยาสสิโนโมทามานาภิกขมามงคูนังสมิติงวะนัง ทักทิณันจติสังราชาวิรุฬหตสัพสาสติภูมิมัทนานอธิปติมหาราชยาสัจจิโสพุทธบิดาสัพหังโวิทัตนามาภานัตกลายยิมันโตจุติมันโตวนาวันโตยาสจิโน โมทัมนาภิกษุมุงบิโุนางสมติงว่านางปัจจิมันจัติสังราชาวิรุณปะโคภาษาสตินาคานางอาิปติมหาราชายาสสสีโสภุตตปิตาสะพะหาโวนทนามาภาห์พลาที่มันโตยุติมันโตนะำมันโตยาสสีโนโมทัมนาภิกษุมุงบิโุนางสมติงว่านางอุตระนจัติสังราชากุเวโรตับภาษาสตียาขานางอาิปติมหาราชายาสสสีโสภุตตปิตาสะพะหาโวนทนามาภาห์พลาที่มันโตยุติมันโตนะำมันโตยาสสีโนโมทัมนาภิกษุมุงบิโุนางสมิติงว่านาง ပူရိမာတိသံဃတတလတော်သခင်နံဝိရုဏဟာဘောပတိမေနဝိရူပခိုကူဝေလော ਉතර ံတိသံချတတလို့တေမဟာရာဇာဇာ สัปันตาจตุโรธิสาธรรมนะมาราอัถางสุวาเนกเปิละวัฏถเวเทสังมายาวิโนทัสาอาคูวันจันิกาสัทธามายากุเตียนทุเวเตียนทุวิปูจัวิปูตัวสหจันทโนกาเมศถตโตจักรินุขันตุนิขันตุจักปัญหาตอุปะมันโยจักเทวโสโตจักมาตาลิจิตาสนโนจักขันธโพนโรราชานโนสัพโพอาคูวันจักสิโคเจวติมพะดูจุลิยาวัจฉาสาเอเตจันเยจักราชาโนขันธปัสหะราชุภิโมมานาภิกามุงภิกขุนาสุเมตินวัดนัง อถาคูนาภาษานาคาวิสะลาสหัตชากากรมพระรสัตตลาอาคูบายาคาสหยาติพิยามมนาทัตลาถาจะอาคูนาคายาสัสิโนอิลาวโนมหานาโคโซปะคาสมมติงว่านางเยนาคาลาเชสหะสหดันติทิพาธิจาปะขีวิสุทธจคาคูเวหายะสาเิวะนัมมัชบาทาสุ กิตราสุปนาอิติเตสะนามังหาพยัญทาทานาฆาราชานะมาสิสุปนะโตเคมามะกาสีพุโทโธสนายิวัจใหิอุปวะหายันตานาคาสุปนาสรรารามกลางสุพทตัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาทโลวาสาวะเสเตออิทิมันโตยะสัสสิโนการละกัญจามหาพิสมะอสุราธานณวคขาสาเวปิจิตติสุจิติจะปะหาราโทนมุจีสหสตันจะปริปุตานังสเพเวโรจนะมากาสนเถวาปลินเสนาละหมพัทธมุปาขมุงสมุยธานิ พัฒนเตปิกูนางสมิติวันางอาโปจเทวาปทวีจเตโชอายโยจธาครับมุงวรุนาวรุนาเทวโสโมจะยาสาสาธาเมตากรุณากายิกาอาขูเทวยาสินโนทัสเตสยทธากายาสเพียนานาตวันนิโนอินทิมตัวตจิดมันตวนันมันตัสยาสินโน โมทมนาพิกามงบิคูนางสมิติงวะนางเลี้ยดูจะเทวาสาลีจะอาสมาจัตุเวิยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักคิตาสุยะสุปนิสาเทวาสุยะมาคูปุรักคิตานักตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทวราอาคารวสุนังวาสโวเสโศสกโกมาครปุรินทัตโธทัตเตีทัตหากายาสัพเพนานตะวันทิโน้ยที่มันโตจุติมันโตนะวันโตยัสสิโน โมทมนาภิกมุมกติคูนังสิเมติงวะนังอธากูสหปูเทวชลมะขีสีรขาืิวาอริสการจะโรชาจะอุมาปูปานิภาสิโนวัลุนาสหธรรมาจะอาจุตตาจะเนชกาสุรลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัศเศทษทากายาสเพนนาตะวันที่นอนที่มันโตชุติมันโตนัวันโตยสศัสิโนโมทมนาภิกมุมกติคูนังสิเมติงวะนังสมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาคิตาปุตสิกาอาคูอาคูมโนปุตสิกา ทาคูอรลโยเทวายเยจรโฮหิตวาสินปารลขามาปารลขาอาคูเทวายสัสสิีโนท้าเสตีทาทากายาสเปนอนาถวานิโนยที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยาสัสสินโนมโทรมนาภิกมมงบิคูนางสมิติงวักนางสุกายกรุมหาอรุณาอาคูเวคนะสาสหะโอทาตะไคหาปามุคาอาคูเทวาวิจักขานาสตามาตาหาละคะชามิสกาจยาสัสสิโนทนายังอาคาปิชโนโยทิสาภิวัติสติ ถ้าเจตีนัตถากายาสเพนนาตะวันนิโนนที่มันโตชุติมันโตวะนะมันโตยาซาซิโนโมทมานาปิกามุงมีครูนังสัมปิทิวะนางเขมียาดุสิตายามากตะกาจายาซาซิโนสัมพิตาการามัตเศธาชุตินามาจะอาสัวานิมาราติโนอาคูกทากูบันะนิมิตาถ้าเจตีนัตถากายาสเพนนาตะวันนิโนนที่มันโตชุติมันโตวะนะมันโตยาซาซิโนโมทมานาปิกามุงมีครูนังสัมปิทิวะนาง สัตถเยเท,ยเท,ยเทยวันิกายาสเปีนานาตวัน,นิโนนามันวะเยนะคันถุงเย,ยจันเย,ยสัติสาสาหะปวุฒธธิชาติมัคีรังโอคะติน,นะมะนาสัวังทักเขโมคะตะลังนาการจันตังมะอาจิตตาติตัง สุภัมมาปรมาตจัตปุตตาอิทิมตโตสหสนังกุมารโอตินโสจะโสภาคัสมิติงวะนังสาสพัมมาโลกานังมหาภัมมาพิจินทัตติอุปปันโนชติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสตออิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสันจะมัจจโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจะสเพรพิกันเตสินเทเทเวสพัมมังเจมาลเสนาภิกามิ ปันหาสกันหัสมันที่ยังเอถะคันหาถะพันถะลาขีนาพันธามัตุโวสมันตาบริวารีถามาโวมุจิตาโกจินาอิติตถธรมาเจโนกนาเซนาอภเพศยปานินาตลัตมาหัดจะสลังกตวานะเพละวังยถาบุสโกเมโคธนะยันโตสวิตจุโกตถาโสปจุทาวติสะกุฏโธอาศยังวัศีตันจาศพังอภิญญายะววคิจวานะจักกุมาตตัวอามัน แต,ต,ตยึตสศัทธาสาวกีสาสนเนละตเมาลเสนาภิกขันตาเตชานาถภิกขวโเทียาจัปปมกลุงสุตวาพุทธศาสานาวีตระเกหิปังกามูเนส,มมสัรุปมณีอินเชยุงสเพวิชิตสังฆมาพยาติตายัสสิโนโมทันติสาหภาูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยยปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตะนัตยธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสีเท,ทวา นาลายะปะละเมสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจัตตุโลกาคัมพีละคากาสมุทาภูตุงคังคาสัจะสะพัมมชะชยะประสิทธิพระวันตุเตชะยะชะยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาีินาที ชยะชะคะคนละตนละนิัสนิไรใสเศนะเนรุราชพนนอรชีชยชะชะทำพีละโสมพีนาเคียนทักนาคีปิศัจภูตกาลีชยชะชะทุนนิมิตาโลคีชยชะชะสิงคีสุธาธาณมุขชาชยชะชะวรุนณมุขสาตาชยชะชะจัมปาทินาคกุละขันาะชะชะคจฉคนณตุลง สุกัลละผู้ชงสีห์พยักขะทีป่าชยะชยะวรุณนะมุขยาตาชิตาชิตาเสียนาลีปุนะสุธิงอละดีชยะชยะสุขาสุขาชีรีชยะชยะธรณีตะเลสธาสุใจยาชยะชยะธรณีสารตินสัตธาชยะชยะมังกราตัญญาพระวัคเชชยะชยะวรุณนะยะเขียชยะชยะลักษีสุละผู้ชะเตชา ชยชะยะพัมเมนทะกนาชยะยะชยะราชาที่าชสารชัยชยชะยะปัทวินสพังชยะชยะอาหันตาปเจกพุทธสาวังชยะชยะมหเสุโลฮโลฮาลินเทวาชยะชะยะพัมมาสุรโขชยะชยะนาโควิลุนังโควิลุปะโคจันทิมาและวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอคิวายโยจากปาจุนโหกุมาโลทัตตัลตากโก อัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสีโนสาวกาสภาชะยะรามูพระวันตุเตยชยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชยะกังเอเตนะนัชะยะเตเจนะชะยะโสทีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตยชยะมังขะลัง ชฉยโยปิพุทธะสัจสิริมัตโตอย่งมารสัะจัปาปีมัตโตปัลาฉโยอุโคสิยมโพธิมันเถปโมธิตาเฉยยะตถาภัมมะคะนามเฮสิโนชฉยโยปิพุทธะสัจสิริมัตโตอย่งมารสัะจัปาปีมัตโตปัลาฉโยอุโคสิยมโพธิมันเถปโมธิตาเฉยยะตถาอินทะคะนามเฮสิโนชฉยโยปิพุทธะสัจสิร ah ิมัตโตอย่งมารสัะจัปาปีมัตโตปัลาฉโยอุโคสิยมโพธิมันเถปโมธิตาเฉยยะตถาเทวคะนามเฮสิโน เยโยปีพุทธศัสาสิรมัตยังมารษัจาจปาปีมัตตลาชโยอุโคเยียพธิบันเทียปโมทิตาเฉยัตถาสุปันนัะนามเฮซิโนชยโยปีพุทธศัสาสรมัตยังมารััทาจปาปีมัตตัาชโยอุโคเยียพธิมันเทปโมทิตาฉยัตถานาคคะนามเฮสิโนชฉยโยปีพุทธศัสาสนรมัตยังมารษัจจปาปีมัตตลาชโย โคเซียมโพธิวันติียบมโหติตาชยัสธาสัพพมัคคนามเฮสิโนเชียนโตโพธิยามมเรสกยานังนันทิวัตถโนเอวันตวังวิชโยโหยิชยสุชยมังกะเลอปราชิตจปาลังเกสิเสปัตภวิโปกะเลอภิเสเกสะพัพุทธานังอัปปัโตมโมสถิติสุนักตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมตัวจาสุยิตังพัมมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปัญญิตเตปทักขินา ปักขีนานีิกตวานะรพันตถีปัทภคีเนเอตัลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธะสาเนอโลคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิญาติพิสุนันตุโพโตเยเทวะสมินทานีอธิคตาทีหายุกาสัทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพะทาละคันตุสัพพะสัตตานังละคันตุจินะสาสัตตนังยากาจิปัฏฐนาเอเตสังสัพเพปุเรนตุ มนโนรัทถายุตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัส,สาวลาหังคาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพะทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาละหังบทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมตุตังเอกังสมยังภะควาสาวัตถียงบิหัตละติเจตวะเนอนากะเปียนทิกัสสกอาลาเมตระโคภะควาบิโคอมันเตสิภิกขะโวติพระทันเตติเตภิกขุภะควาโตปัจจโสสุภควาเอตตะโวจักอุปาทาวาภิกขะเบตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ตาวะสาธาตุธรรมติีตตาธรรมนิยามัตตาสัพเพสังขลานิจาติตังตถาคตโตบิสัมุจฉติอภิสเมติอภิสมุจิตวะอภิเมตวะอจิกาจีเทเสติปัญยเปติปัตสเปติวิวรติวิปัจติุตานี้กรูติสัพเพสังขลานิจาติ ปาทาวาปิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาถุธรรมาติตตาธรรมานิยามัตตาสเปสังการาทุกขาติตรามเารคตัวปิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชตาวาอภิสเมตตวาอจิาัจีเทศยติปัญญเปติปัตตเปติวิวาติวิปัจจติอุตานีกโรติสเปสังขาราทุกขาติ ปาทาวาปิกเวฏฐานกตานังอนุปาทาวาตฐานกตานังจิตาวะสาธาตุธรรมะจิตาธรรมะนิยามะตาสเพธรรมานัตตาติตังตฐานกโตภิสัมปุจติอภิสมีติอภิสัมปุจิตวะอภิสมีตวาอาจิกาจีเทเสยติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวาลติวิปัจจติอุตานีกโลติสเปธรรมานัตตาติธรรมะโวจักภควะตัมมะนาเตปิกูภะคะวะโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถาอตีตังนาวาขมยะนัปปติการเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววง์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตัมปะฮีนันตังอปปตันจะอนาคักตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตถาตถวิปัสสติอะสังหีลังอสังุปังตังวิทา มนุพลุหยเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นยอ่ออย่างแจม่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแขนขเขาควรเพราะโูนการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามะระนางสุเวความเพียรเป็นจิตที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความ่ายแม้พุ่งนี้นะฮิโนสังฆรันเตนะมะหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเยวังวิหาริมา ตาปิงอโหรัตะตมะตันทิตังตังเบพเทกรัตโตติสันโตอาจิกาเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียยขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงลาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังรีคับปัจจเวกขณะ สเปสังขารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธัมมาัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทันที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวงชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุกวันมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมัยามะลิตัดพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะ,ะปะลิโยสานังเมชีวิตตางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตต่างเมอนิยะตงชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนังเมนิยะตงความตายของเราเป็นของเที่ยงมัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายอยู่กิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอภิตะวิญญาโนขันปัสจากวิญญาณฉุนโท ันเขาทิ้นเสียแล้วอทิเสนสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแต่ดินจะลิงก้ลาลังอีวาประดูดองว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัฐางหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตสังฆราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยาธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมราอุปชิตวานิรุตจันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังมูปะสามโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สเพสตามะรันติจักสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มะรสุจัตมะลิสเรที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมะลิสามิเรา,าก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมอทะสังสอยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทส่วนเมตตาย,ยังกิมจิยังกิมจีกุศลังกำลังสพเพยิปเตยิ กตังปุณังนอะนุโมทันตุสุนันตุปพโตเยเทวะสมิงธานีอธทิคตาธีคายุกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุทุกขาปุงจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุกขาปวงจันตุสัเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปุงจันตุสัเพยาติกาสุกิตาหนตุทุกขาปวงจันตุสัเพปิสาสัเพยะขาสัเพเปตาสุกิตาหนตุทุกขาปวงจันตุสัเพอาจาริยุ ปัจฉายสุขิตาหุนตุทุกขาบุญจันตุสเพนักตาสุขิตาหุนตุทุกขาบุญจันตุสเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาบุญจันตุสเพสามตินังสมิทจันตุโวโมสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธสตัวคันติมายะอิติภควานโมพุทธสตัวคันติมายะอิติภควานโมพุทธสตัวคันติมายะอิติภควาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติ วิหารวาสินีทูเปะคเลโพธิตาเรตหิงตหิงตาธรรมทานีนะพวันตุปูชิตาโสติงกโลนเตตวิหารมาตตะเลเทราจะมัจจานวากาจะพีกาโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสกาขามาจะตเทสานิขมาจะอิสลาสปานภูตาสุตาพวันตุเทชลาปูจจาเยปิจะอัตถธรรมภะวาสังเจรชาาอัถาโวปปาติกังนิยญานิกังธรรมวารังปจิตจัตเตสเพปิทุกขสสกลกโตสังขยัง ท้าตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัตถะลายจะปุกค้าราสังรโหตุสมะโคะอัธายะจะอิตายะจะอมเฮลักกะตุสธรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุติสัมปาปุนนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทตาสสะนี สัมมาทังประเวทชันโตกาเลเทวปะปวัตสตุวติภาวายัสตานังสมิธังเนตุเมทันีมาตาปิตาจาร,ราชังนิจังรักขันติปุทธกังอิวังเมีณะราชาโนประชังลักขันตุสัพพทาเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขาปยาปตตาจะนิพยาโสกปตตาจะนิโสกขาหนตุสะเพปิปานิโนเอตาวตาจะเมเิสัมบัตังบุญญาสัมปัตังสะเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังตันตุสัทธายะสีลังละกันตุสัพพะทาภาวนาพิระตาหนตุอัจจันตุเทวตาตาสุมังค์คาถา วุนตุสะพันส ah ุมังคลังรักขันดุสับปฏิวัตาสัพปะพุทธานุภาเวนะโสตีขุนตุนิรันตระขุนตุสะพันสุมังคลังรักขันดุสับปฏิวัตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีขุนตุนิรันตระขุนตุสะพันสุมังคลังรักขันดุสับปฏิวัตาสัพพสังขานุภาเวนะโสตีขุนตุนิรันตรง สัพเพพุทธาผรลปัตตาปเจกานันจะย่างพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมรนธรรมีสัพปะโสสัพเพพุทธาผรลปัตตาปเจกานันจะย่างพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมนธรรมีสัพปะโสสัพเพพุทธาวรลปัตตาปเจกานันจะย่างพระรังอรหันตานันจะเตชนะรักขังมนธรรมีสัพปะโส สัพเพปุทธาประับปัตตาปจีกานันตยางพระลังอรหันตานันตเตชนะรักขังมัตมีสัพปโสสัพเพปุทธาประับปัตตาปจีกานันตยางพระลังอรหันตานันตเตชนะรักขังมัตมีสัพปโสสัพเพปุทธาประับปัตตาปจีกานันตยางพระลังอรหันตานันตเตชนะรักขังมัตมีสัพปโสสัพเพปุทธาประับปัตตาปจีกานันตยางพระลังอรหันตานันตเตชนะรักขังมัตมีสัพปโสสัพเพปุทธาประับปัตตาปจีกานันตยางพระลังอรหันตานันตเตชนะรักขังมันตมีสัพพพุทธารัปต ตาบัญญจกนันจะยังพระอังรันตนันจะเทชนะรักรังบรรดามีสัพพัสสุรวยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สุดสายอภัตมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าทิศถวายเป็นพระราชกุศนแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริ i k ิ t พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาไาลขอที่สูงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพจริงมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคาด ปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งไรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพบนชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยาได้มีแก่ข้าพระเจ้าขอให้พระเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้สมทนาสาธุก,การในบุญกุศลนี้โปรปส์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพ แห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลบระปิดายอดจตีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสี่โมเด็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและดิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาติทุกประการเทอ